เจ้าหญิงชาร์ลอตอาจมีอายุเพียง9 ขวบ แต่เธอก็มีบุคลิกที่แข็งแกร่งอยู่แล้ว ต้องบอกว่าเบื้องหลังเธอสามารถพึ่งพาคำแนะนำอันล้ำค่าของป้าทวดของเธอได้ เจ้าหญิงแอนชอบที่จะสอนเคล็ดลับเล็กๆน้อยๆที่มีประโยชน์ให้กับเธอ เธออายุเพียง9 ขวบแต่มีบุคลิกที่แข็งแกร่งแล้ว เช่นเดียวกับแม่ของเธอเคทมิดเดิลตัน เจ้าหญิงชาร์ลอตเป็นเด็กหญิงตัวน้อยที่มีความมุ่งมั่นอย่างแท้จริง สายตาที่เฉียบแหลมที่สุดจะสังเกตเห็นสิ่งนี้ได้ระหว่างการปรากฏตัวต่อสาธารณะของเธอ ไม่ใช่เรื่องแปลกที่จะเห็นเธอเทศนาน้องชายของเธอ เจ้าชายหลุย ซึ่งบางครั้งก็ทำตามที่เขาต้องการ และตัวละครศักดิ์สิทธิ์คนนี้ลูกสาวตัวน้อยของเคทมิดเดิลตันและเจ้าชายวิลเลียมมีสิ่งที่จำเป็นในการทำเช่นนั้น เพราะป้าทวดของเธอให้คำแนะนำที่ดีกับเธอมาหลายปีแล้ว เพื่อให้ชาร์ลอตรู้สึกสบายใจในระหว่างการปรากฏตัวต่อสาธารณะ เจ้าหญิงแอนจึงได้สอนบทเรียนให้กับเธอจริงๆ แต่ไม่มีคำถามว่าเจ้าหญิงรอยัลสอนแค่เรื่องมารยาทของราชวงศ์เท่านั้น การฝึกของแอนไม่ได้เกี่ยวกับแค่พื้นฐานและการโค้งคำนับเท่านั้น แหล่งข่าวจากราชวงศ์อังกฤษในคอลัมน์เรื่องผู้หญิง เธอแสดงให้เธอเห็นถึงวิธีการพูดคุย แต่ยังแสดงให้เธอเห็นถึงวิธีการยุติการสนทนาและก้าวต่อไปโดยไม่ทำให้ใครไม่พอใจด้วย เคทและวิลเลียมมีความสุขมาก และในเกมเล็กๆนี้เจ้าหญิงชาร์ลอตดูเหมือนจะเหนือกว่าแม่ของเธอ มันเป็นเส้นทางการเรียนรู้ที่ยากลำบากสำหรับเคท แต่ชาร์ลอตเกิดมาในราชวงศ์และคุ้นเคยกับสัญญาณและข้อความที่ละเอียดอ่อน ที่สมาชิกราชวงศ์ส่งให้เธอเพื่อควบคุมสถานการณ์ แหล่งข่าวกล่าวและการเรียนรู้ที่เร่งรัดนี้ทำให้พ่อแม่ของเธอมีความสุขมาก เคทมิดเดิลตันและเจ้าชายวิลเลียมมีความสุขมากที่เจ้าหญิงแอนรับลูกสาวคนเดียวของพวกเขาไว้ภายใต้การดูแลของเธอ เคทและวิลเลียมรู้สึกตื่นเต้นมาก พวกเขาคิดไม่ออกว่าจะมีแบบอย่างที่ดีกว่าแอนได้อย่างไร ซึ่งเป็นที่รู้จักในเรื่องจรรยาบรรณในการทำงานและการสนับสนุนกษัตริย์อย่างไม่ลดละ แหล่งข่าวกล่าว เธอไม่เคยทำอะไรผิดแต่รับรองว่าความคิดเห็นของเธอไม่เพียงแต่ได้รับการรับฟังเท่านั้น แต่ยังได้รับการเคารพด้วย น้องสาวของกษัตริย์ชาลส์ที่3ยังมีที่พิเศษในใจของเคทมิดเดิลตันอีกด้วย เธอสนับสนุนและช่วยเหลือเคทตลอดช่วงเวลาที่เธอขึ้นครองราชย์ในราชบัลลังก์อังกฤษ ชาร์ลอตเป็นหญิงสาวที่มั่นใจในตัวเองอยู่แล้ว แอนมีคุณค่าอย่างยิ่งสำหรับเคทในช่วงปีแรกแรกที่เธอไม่แน่นอนโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฐานะคนธรรมดาแหล่งข่าวบอกกับนิตยสารนี้เธอต้องการให้ชาร์ลอตได้รับความรักที่จริงใจเช่นเดียวกับที่แอนมอบให้เธอ และเจ้าหญิงราชวงศ์สามารถภูมิใจในตัวลูกศิษย์ของเธอได้เพราะในทุกครั้งที่เธอปรากฏตัวเจ้าหญิงชาร์ลอตก็ทำสำเร็จ เหมือนตอนที่เธอไปร่วมชมการแข่งขันวิมเบิลดันกับแม่ขณะที่เธอกำลังต่อสู้กับโรคมะเร็งซึ่งกำลังทำให้เธอเหนื่อยล้าและเจ้าหญิงชาร์ลอตผู้นี้เองก็ป่วยมาตั้งแต่ยังทรงพระเยาว์ผู้เชี่ยวชาญของราชวงศ์อังกฤษทำนายอนาคตที่สดใสของเธอไว้ ชาร์ลอตดูเหมือนจะเป็นหญิงสาวที่ค่อนข้างมั่นใจในตัวเองผู้สื่อข่าวประจำราชวงศ์ของ BBC กล่าว แต่ด้วยพี่ชายสองคนของเธอเธอคงมองแม่ของเธอและผู้หญิงคนอื่นๆในราชวงศ์เป็นแบบอย่างอย่างไม่ต้องสงสัยไม่ว่าจะเป็นคุณย่าทวดของเธอซึ่งเป็นราชินีหรือแม่ของเธอเอง